สวัสดีครับ วันนี้ที่ร้าน Prodrive นะครับพามาชมล้อแม็กยี่ห้อใหม่ล่าสุดที่เราได้เป็นตัวแทนนะครับ ยี่ห้อชื่อว่า PERF หรือถ้าจำง่ายๆ ก็คือย่อมาจาก Performance นั่นเองนะครับ ตัวที่โชว์ 2 ตัวนี้จะเป็นล้อ 2 ชิ้นนะครับ อันนี้เป็นลายแรกสุดของล้อ PERF นะครับเรียกว่า RS 1.2 ก็คือล้อที่เราใส่ด้านหลังเนี่ยเรียกว่า 1.1 นะครับ ก็คือเลขข้างหลังเนี่ยจะเป็นการแสดงว่าเป็นล้อกี่ชิ้นนะครับ สีเนี่ยเราสามารถสั่งได้เหมือนล้อ custom ที่เราเห็นในตลาดเลย คือตัวนี้จะมีสีให้เลือกเนี่ย 46 สีเลยนะครับ ไม่รวมสี Diamond Cut อีกหนึ่งสีนะครับ ลายถัดมานะครับ ตัวนี้จะเป็นตระกูลที่เรียกว่า TR Series นะครับ หรือว่าเรียกว่า Truck ละกัน ก็จะเป็นลาย 6 รูแบบนี้นะครับ ตัวนี้ที่โชว์อยู่จะเป็น TR 1.2 จะเป็นล้อ 6 รูแบบ 2 ชิ้นนะครับ เป็นลายแรกของทาง PERF ที่ออกแบบมา ขวามือของผมนะครับ เป็นอีกลายหนึ่งเป็นลายที่ 2 ที่เรียกว่า RS 2.1 จะเป็นล้อแบบ monoblock ชิ้นเดียวนะครับ ซึ่งตัวนี้น้ำหนักเบามาก เรามีการชั่งน้ำหนักไปแล้วนะครับ หน้ากว้างเนี่ย20คูณ9นะครับ หนักแค่ 10.78 กิโลเท่านั้นเอง ซึ่งถือว่าเบามากๆเลย ส่วนขวามือสุดๆของผมเลยตัวนี้จะเป็นรหัสเรียกว่า AR นะครับ หรือย่อจาก Aero สังเกตตัวขอบรอบๆเนี่ยจะเป็นเหมือน Aero เหมือนคล้ายๆกวักลมแบบ Aerodynamic ที่ตอนนี้กำลังนิยมกันนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็น AR 1.1 แบบชิ้นเดียวเป็นสีดำเงานะครับสำหรับล้อด้านหลังนี้นะครับที่เมื่อกี้ผมพาชมเนี่ยทุกลายเนี่ยมีสต็อกเลยนะครับ เป็นขนาด 20 นิ้ว ซึ่งใส่ได้ทั้งรถ ญี่ปุ่นและรถยุโรปนะครับ ตัวนี้จะได้ราคาพิเศษ เพราะตอนนี้เรากำลังหานายแบบอยู่นะครับ ถ้ามาใส่กับล้อข้างหลังนี้จะมีราคาพิเศษให้ด้วยสำหรับ 20 นิ้ว ราคาแบบว่าตกใจแน่นอนนะครับ ยังไงลองทักเข้ามา ตามที่อยู่ด้านล่างนะครับ ทั้ง Line แอด Facebook Instagram เนี่ยทักเข้ามาได้เลยนะครับ อย่างนี้ วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณมากนะครับ